สวัสดีค่ะ วันนี้มากินข้าวนะคะ ผัดพริกไก่นะคะ หนังไก่ทอดนะคะคั่วนะคะ แล้วเอามาผัดพริกแล้วก็ใส่ใบ นั่นค่ะ ใบมะกรูดค่ะ ซอยไปเล็กๆให้มีกลิ่นหอมนะคะ นี่นะคะ แล้วก็มีกิน มากินน้ำพริกด้วยนะคะ น้ำพริกกับผักนะคะน้ำพริกปลาร้าค่ะ แล้วก็มีผักค่ะ กินกันได้เลยค่ะ วันนี้ก็หิวทำเสร็จแล้วมี มะเขือสีม่วงนะคะ ถั่วพู นี่ก็มะเขือไข่ดาวหนึ่งนะคะ วันนี้เราก็มากินชวนกินข้าวกันค่ะ ทำให้ แบบกินแบบง่ายๆนะคะ กินไข่ดาวชอบไข่ดาวทอดให้ เกรียมแบบนี้แหละค่ะ เป็นคนชอบแบบว่าเวลาทานก็ชอบ ทอดเอง อร่อยค่ะ โรยน้ำปลานิดหน่อย ถั่วพูกรอบๆอร่อยค่ะ ไก่ทอด ไก่นะคะหนังไก่ทอดนะคะ ผัดพริกให้กรอบๆคั่วนะคะคั่ว ผัดพริกให้แห้งๆค่ะ ไม่ได้ทำให้ดูนะคะ ทำเดี๋ยวนี้ทำมาแบบมาชวนกินนะคะ ใส่พริกแกงคั่วให้แห้งทอดให้กรอบ อร่อยนะเนี่ย ถั่วพูอ่อน มะเขือสีม่วง อร่อย กินกับน้ำพริกนะคะ กินไม่ได้พูดอะไรค่ะ เพราะว่าหิวข้าว กรอบมากเลย คั่วให้กรอบนะคะทอดให้กรอบแล้วก็คั่วด้วยพริก ผัดพริก ผัดพริกไก่กรอบนะคะหนังไก่กรอบ ส่วนกินข้าวค่ะ กรอบมาก ผักถ้ากินผัก ได้ก็ดีนะคะพอเยอะๆหน่อยมันช่วยร่างกายเราได้ดีมากเลยผักกับผลไม้เนี่ย จิ้ม อร่อย มาชวนกินข้าวไก่กรอบ ไก่คั่วกรอบนะคะ แล้วก็น้ำพริก ไข่ดาว ไข่ดาวด้วยนะคะ ไปหนึ่งใบ อร่อยจริงๆ ร่วมทำได้ ค่ะก็ เป็นคลิปเมนูแนะนำนะคะสั้นๆนะคะ วันนี้เราก็มาชวนกินข้าวกันนะคะ กับไก่กรอบนะคะไก่คั่วกรอบก็ แล้วก็น้ำพริก ไข่ดาวนะคะผักนะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะคะจงมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยค่ะแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษานะคะพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะสาธุค่ะ ไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปจ้า